โอเค ท่านผู้ชมวันนี้เชอรี่ทำ พาสต้า ใส่เห็ดแชมปิญองด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง จริงๆก็จะมีจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนอาหารเจนะคะ ก็ถ้าในช่วง vegetarian แล้วเรายังต้องการอินกับอาหารอิตาเลียน เราก็ ลองชิมดู ลองทำดูแล้วก็ลองชิมดูก็ได้ว่าเราถูกใจที่รสไหน อันนี้นี่จะถือว่าเป็นสูตรพิเศษเพราะว่ารสชาตินี่จะไม่เหมือนใคร ค่อนข้างจะออกไปทาง เหมือนในช่วง summer แต่จริงๆแล้วตอนนี้ฝนตกละ ฝนจะตกแล้ว ดูหน้าตานะคะ อันนี้จะเป็น chicken Italian chicken Italian นี่ไม่ได้เป็นคนทำเองนะคะ ก็จัดใส่จานมาเฉยๆ เนื่องจากว่าคนอื่นเป็นคนทำแต่ว่าเราชอบรสชาติของเขา เราก็เลยเอามาจอยในจาน ส่วน ภาชนะน่ารักน่ารักเก๋ๆตรงนี้ก็ ต้องขอบคุณไอเกียที่เอาผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักมีสไตล์มาให้เลือกซื้อกันนะคะ อันนี้จะเป็นซิลิโคนด้วยเราสามารถจะเอามาทำเบเกอรี่ได้ อันนี้เป็นหน้าตาพาสต้าค่ะ ลองดูใกล้ๆ สวยไหมคะ ก็จะมีเห็ด อันนี้คุณยายนั่งอยู่ตรงนี้
อืมอืม
คุณยาย เป็นญาติผู้ใหญ่
เอง
เห็นเชอรี่มาตั้งแต่เด็กๆ
เอง
สวัสดีอาม่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ่าสวัสดีค่ะอ่า
อาม่าก็ อาจจะหลงหลงหลงลืมลืมไปบ้างแต่ว่า
บอยอ่ะบอยหลงหลงอ่ะ
อ๋อไม่ลืมไม่ลืมความจำดีค่ะเขาจำเชอรี่ได้
อืม ใช่ ไม่มีหลงอ่ะ
อันนี้ทำให้อาม่าทานค่ะ อย่างสวยงาม นี้ลองดูหน้าตานะ เห็นไหมพาสต้า
อืม
อันนี้ก็จัดใส่สลัดให้ด้วย เพราะอาม่าก็ชอบกินผัก กินผักแล้วสุขภาพดี เราใส่แครอท เราใส่หอมแดง หอมใหญ่ มีเห็ดแชมปิญอง แล้วก็เห็ดนางฟ้า ก็จริงๆก็เป็นคนชอบเห็ด แต่ว่าเนื่องจากมื้อนี้จะเจ เราก็จะใช้น้ำมัน black truffle oil นะคะ ก็เดี๋ยวให้อาม่าลองชิมดูเนาะว่าจะอร่อยจะถูกใจไหม
อ่า ถูกใจถูกใจอยู่
บวกกับต้องมีโปรตีนด้วย เพื่อบำรุงอาม่าก็เดี๋ยว chicken Italian ของพี่โมต้องขอบคุณพี่โมนะคะ แล้วก็ป้าติ๋วป้าติ๋วชุติมาด้วยนะที่ทำให้อาม่าทาน นี้เดี๋ยวให้อาม่าชิมดูเนาะงั้นขอตัวไป ทานอาหารอร่อยอร่อยกับอาม่าก่อนนะคะ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย